สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตลาดวิเคราะห์ค่ะ
ตลาดวิเคราะห์ค่ะ
วันนี้เราอยู่ในงานภาคสนามที่
นี่เลย
ไบเทคบางนาค่ะนะคะมาอยู่ในงานของ
ถูกต้องเลยค่ะ
ไอยราแพลเน็ตค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
The ไอยราครั้งที่ เจ็ด นะคะ ภายใต้คอนเซปต์ค่ะ อ่า Year of New Horizon หรือว่าปีแห่งขอบฟ้าใหม่นั่นเองค่ะ
ถูกต้องเลย
ซึ่งต้องบอกว่าเต็มไปด้วยสมาชิก
ใช่แล้วค่ะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ได้เอ่อ
ค่ะ
รับเกีย รับเกียรติจากแขกผู้มี ผู้มีเกียรติเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็
ค่ะ จากผู้ใหญ่ด้วยนะคะคุณอำพลวงศ์ศิริค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เลขาธิการสคบนั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะ และงานวันนี้นะคะเป็น
ค่ะ
เอ่อ เรียกได้ว่าการฉลองครบรอบนะคะ สี่ ปีสำหรับ ไอยรา แพลเน็ต เนี่ย ที่เรียกได้ว่าจัดขึ้นกันอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
และนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะยังเป็นการก้าวเข้าสู่ปีที่
ค่ะ
ห้า อีกด้วยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศภายในงานกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
สร้างคุณค่าสู่สังคมที่ยืนยงดำรงอยู่คู่ความเป็นไทย
จับมือกันมุ่งมั่นให้สัญญา ไอยราของเราต้องยิ่งใหญ่ ถักทอรักเป็นครอบครัวดังบัวมีสายใยในมหานครที่สดใส ไอยรา เส้นทางสีขาว มีดวงดาวสีทองส่องประกาย เป็นพลังให้เราก้าวไป ด้วยใจงดงามและซื่อตรง
ใส่ใจ เราร่วมแบ่งปัน เติบโตไปด้วยกันให้มั่นคง สร้างคุณค่าสู่สังคมที่ยืนยง ดำรงอยู่คู่ความเป็นไทย
จับมือกันมุ่งมั่นให้สัญญา ไอยราของเราต้องยิ่งใหญ่ ถักทอรักเป็นครอบครัวดังบัวมีสายใยในมหานครที่สดใส จับมือกันมุ่งมั่นให้สัญญา ไอยราของเราต้องยิ่งใหญ่ ถักทอรักเป็นครอบครัวดังบัวมีสายใยในมหานครที่สดใส ไอยรา ไอยรา
ค่ะ สัมผัสบรรยากาศไปในงานกันแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้โฮ อยากจะบอกว่ารู้สึกได้ถึง เอ่อ ความอบอุ่นเลยค่ะคุณสุริพรค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าด้านในเนี่ยนะคะ ไม่ใช่แค่เรียกได้ว่าเรามารวมตัวกันเพื่อสร้างรายได้
อือฮึ
แต่เรียกได้ว่าทุกๆคนเนี่ยนะคะที่เป็นสมาชิกแล้วก็มาร่วมสร้างธุรกิจขายตรงกับทาง
ค่ะ ค่ะ
ไอยรา แพลเน็ต เนี่ยนะคะ ทุกคนที่ก้าวเข้ามานั่นคือครอบครัวเดียวกันค่ะ
ค่ะ หลายประเทศด้วยกันคุณ มาเลเซียเอย กัมพูชา พม่า ลาว
ใช่แล้วค่ะก็
เข็นกันมาขนกันมาเต็มไปหมด
ถูกต้องเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าต้อนรับนะคะสำหรับสมาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่ได้ทำการเปิดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
หรือว่า เอ อี ซี นั่นเองค่ะ
ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ค่ะ ท่านประธานนะคะ ได้ขึ้นกล่าววิสัยทัศน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังคำกล่าววิสัยทัศน์จากคุณกัมปนาทบุญราศีประธานกรรมการบริหารกันค่ะ
จับมือกันมุ่งมั่นให้สัญญา ไอยราของเราต้องยิ่งใหญ่ ถักทอรักเป็นครอบครัวดังบัวมีสายใยในมหานครที่สดใส ไอยรา
กราบเรียน ท่านเลขาธิการสคบ คุณอำพลวงศ์ศรี คณะผู้บริหาร นักธุรกิจไอยรา พี่น้องครอบครัวไอยรา ท่านสื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ จุ่มเรียบซัวบองโอนคอมพูเจียกุ๊กกุ๊กคเนีย มิงกะลาบา อิสลามบุยกลุ่ม สบายดีสวัสดีครับ มีคำกล่าวว่าหนทางหมื่นลี้เริ่มต้นที่ก้าวแรก ทุกสิ่ง ต้องมีก้าวแรก ไอยราแพลเน็ต ก้าวแรกของการเริ่มต้น และเดินทางมาถึงวันนี้ ครบสี่ปี ก้าวแรกของการเริ่มต้น นับเป็นก้าวสำคัญ จุดที่ตัดสินใจ ที่ผมต้องตัดสินใจ ในการดำเนินธุรกิจขายตรงกว่า ยี่สิบ ปี จุดตัดสินใจคือ ผมมีความคิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผมอยากเห็นขายตรงสีขาว ผมมีความเชื่อว่าธุรกิจขายตรงสวยงาม และธุรกิจขายตรงสามารถสร้างคุณค่าสู่สังคมได้ กว่า สี่ ปีที่ผ่านมา คุณค่าที่เรามอบให้กับสังคม เยอะแยะมากมาย มันเป็นความภูมิใจของผมและเหล่าพี่น้องไอยราครอบครัวไอยราทุกคน คุณค่าที่เราสามารถจะพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำก็คือวันนี้ มีผู้บริโภค นับล้านรายที่มีสุขภาพที่ดีขึ้นครับจากผลิตภัณฑ์ของไอยราแพลเน็ต คุณค่าที่เกิดขึ้นและเป็นความภาคภูมิใจ ก็คือคุณค่าในการสนับสนุนงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ของนักวิจัยคนไทย และคุณค่าที่สามที่เราภาคภูมิใจก็คือ ไอยราสร้างโอกาส สร้างรายได้ และยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนเราจะก้าวไปสู่ขอบฟ้าใหม่ เติบโตไปสู่ขอบฟ้าใหม่ เราจะไม่ทำเหมือนเดิม เราจะไม่คิดเหมือนเดิม แต่การก้าวเดินของเราออกไปเราจะขยายออกไป ไม่ใช่แค่ประเทศไทยกัมพูชาเมียนมา แต่ยังมีมาเลเซียที่เริ่มต้นเดินทางมารวมตัวกับพวกเราในวันนี้ยังมีพี่น้องสปป.ลาวและยังอีกหลายประเทศครับด้วยหัวใจของพวกเราใช่หรือไม่
ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังได้รับเกียรติจากเลขาธิการสคบค่ะ คุณอำพลวงศ์สิริให้เกียรติมากล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการด้วยค่ะ
ค่ะ
นโยบายของ รัฐเองนะครับในภาครัฐในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนของภาครัฐนะครับ ก็ได้ มีหน้าที่ที่เราจะช่วยกันกำกับและส่งเสริมให้ธุรกิจขายตรงเนี่ยนะครับ ได้มีการเจริญเติบโต แล้วก็ มีการบริหารการจัดการ ที่เน้นไปในทางธรรมาภิบาล นั่นก็คือว่า จะต้องซื่อตรงต่อผู้บริโภคนะครับ แล้วก็จะต้องยึดมั่น ในกฎหมายหลักการที่รัฐได้ออกมา ช่วยเรียกว่ากำกับเพื่อให้ ทิศทางการทำงานของแต่ละบริษัทที่อยู่ในธุรกิจขายตรงนั้นเดินไปในแนวทางที่ถูกต้อง ไม่สร้างปัญหาให้กับสังคม และผมก็ยินดีนะครับว่า บริษัทไอยาลาเองนี้ก็เป็นบริษัทหนึ่งในบริษัทที่มีความมั่นคง แล้วก็มุ่งมั่นเดินไปในทิศทางที่นโยบายของรัฐได้กำกับเอาไว้นะฮะ เป็นไปได้ถูกต้องดี ภาครัฐเองนั้นเรามีนโยบายที่สำคัญก็คือ ธุรกิจใดนะฮะถ้า ทำดี นะฮะถ้าทำดีเราต้องยกย่อง ถ้าทำดีเราต้องยกย่อง แต่ธุรกิจใดบริษัทใดทำไม่ดีทำผิดกฎหมายสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเราก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย ผมก็ชื่นชมไปครั้งหนึ่งแล้วว่าได้เห็นถึง นวัตกรรมของบริษัทโดยเฉพาะบริษัทนั้น จำหน่ายสินค้าอยู่บนพื้นฐานที่ได้รับได้รับการรับรองทางวิทยาศาสตร์ นั่นก็คือ มีหน่วยงานภาครัฐ นะรับรองในเรื่องของการทำวิจัย โดยเฉพาะเป็นศูนย์วิจัยที่ได้รับการยอมรับ นั่นก็คือศูนย์วิจัยของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
มันให้สัญญา ไอยราของเราต้องยิ่งใหญ่
พลังแห่งแสง สว่างเจิดจ้า ปรากฏอาณาจักรแห่งความเชื่อ ไอยราปีแห่งขอบฟ้าใหม่ Year of New Horizon.
ผมมีความคิดว่า ชีวิตคนเราเนี่ย ไม่ใช่มีชีวิตแค่ มีลมหายใจ ชีวิตของคนเราที่ดีควรจะมีคุณภาพชีวิตที่ดี คุณภาพชีวิตที่ดีก็คือการมีสุขภาพที่ดี Inspiration จริงๆของผมเนี่ยคือผมต้องการที่จะเอางานวิจัยมาเนี่ย มาปรับปรุงคุณภาพชีวิต ของพวกเราของคน ที่เราต้องการช่วยเหลือเนี่ยหรือคนที่ต้องการช่วยเหลือ ให้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นในแง่ของสุขภาพ
ให้อาจารย์หนุ่มหนุ่มมากนะครับเอาปรบมือให้อาจารย์อีกครั้งนะครับหนุ่มมากครับวันนี้
สรัญยู แรงบันดาลใจอาจารย์ปรัชญานะครับฟังแล้วซาบซึ้งมันเป็นแรงบันดาลใจที่เหมือนกับว่าสร้างคุณภาพชีวิต ในส่วนตัวผมเนี่ยแรงบันดาลใจก็คือเรื่องของการสร้างคน นะครับผมว่าในในบรรดาทรัพยากรเนี่ยนะครับคนคือทรัพยากรนะครับที่มีค่าที่สุดเขาบอกว่าความสุขความทุกข์ความสำเร็จความล้มเหลวความสมหวังความผิดหวังทุกอย่างล้วนแล้วแต่มาจากตัวเราตัวเราเองทั้งสิ้นนะครับทำตัวเราให้ถูกต้องทุกอย่างจะถูกต้องทำตัวเราไม่ถูกต้องทุกอย่างจะไม่ถูกต้องผมบอกเสมอว่าเราคือต้นเหตุสิ่งที่เกิดขึ้นคือปลายเหตุนะครับแก้ปัญหาที่ต้นเหตุอย่าแก้ปัญหาที่ปลายเหตุการสร้างคนนะครับการสร้างคนในมุมของของผมคือเป็นการสร้างเหตุให้ถูกต้อง ถ้าเราสร้างคนถูกต้องสิ่งที่ถูกต้องจะตามมานะครับ
แต่สิ่งที่ผมยังมีพลังงานและมันวิ่งพล่านใน ดี เอ็น เอ นะครับอยู่เนี่ยก็คือ ผมรักขายตรง และผมพูดกี่ครั้งว่าผมก็รักขายตรงและจะทำขายตรงไปจนวันที่ผมหมดลมหายใจนี่คือแรงบันดาลใจที่สำคัญของผมครับ
สุดยอด
เราเป็นผู้เราเป็นผู้นำและเราเป็นคนบอกแล้วแล้วเรากล้าบอกได้ว่าเราไม่ได้แข่งที่ปริมาณของคอลลาเจนเป็นมิลลิกรัม แต่เราแข่งที่ผลิตภัณฑ์คอลลามิน L ของเราทำให้ท่านสวยในระดับโมเลกุล
ในด้านการสร้างคนเรามีวิสัยทัศน์ในการสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้เราเรียกมันว่า learning organization นะครับในการสร้างตัวนี้นะครับมันเป็นมีปรัชญาว่าความรู้ก่อให้เกิดนะครับทัศนคติที่ดีทัศนคติที่ดีก่อให้เกิดนะครับความเชื่อมั่นความเชื่อมั่นก่อให้เกิดนะครับขวัญและกำลังใจขวัญและกำลังใจก่อให้เกิดการกระทำที่ดีและการกระทำที่ดีก่อให้เกิดความสำเร็จแบบพวกเราทุกคน
แต่สี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสร้างคุณค่าจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการผลักดันสนับสนุนเมื่อกี้ท่านเลขาธิการสคได้กล่าวถึงงานวิจัย
ครับ
ที่เราได้สนับสนุนไปถึงต้นน้ำนะครับเราแตกต่างที่เราได้มีการสนับสนุนงานวิจัยของคนไทย
อื
นะครับ
มอยู่นี่เอง
นี่ครับคุณค่า ยังคงก้าวเดินต่อไปสร้างคุณค่าสู่สังคม ภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่อยากจะบอกว่าไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ตามแต่พวกเราสามคนพร้อมเป็นกำลังใจกับทุกท่านทุกคนพร้อมจะใส่ใจพร้อมจะแบ่งปันและพร้อมจะเติบโตด้วยกันอายาลา
We care.
อายาลา
We share.
อายาลา
We grow.
อายาลา
We care. We share. We grow.
โอ้
เย้
อายาลาจะเป็นที่
หนึ่ง
ที่
หนึ่ง
ที่
หนึ่ง
รักทุกคนนะครับ
สุดยอด
ค่ะ ต้องบอกว่านะคะ บรรยากาศแล้วก็คำกล่าววิสัยทัศน์รวมถึงประธานกล่าวเปิดงาน
อือฮึ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ ก็เปิดไปอย่างยิ่งใหญ่อลังการทีเดียวสำหรับปีนี้
ถูกต้องเลยค่ะเรียกได้ว่าตลอดทั้ง
ค่ะ
สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการจัดงานเฉลิมฉลองแบบนี้ไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงครั้งนี้ด้วย เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่แล้วก็เติบโตขึ้นในทุกๆปีสำหรับ ไอยรา แพลเน็ต ด้วยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เราจะไปสัมภาษณ์ผู้นำที่ประสบความสำเร็จกันค่ะ ว่ามนุษย์สิบล้านเขาสำเร็จกันอย่างไรกันบ้างค่ะ ช่วงนี้พักชมโฆษณาครู่เดียวค่ะ
ค่ะ